สวัสดีจ้ามาพบกับครัวแม่ผึ้งแล้วก็อีกหนึ่งคลิปอร่อยจ้าวันนี้เราจะมาทำน้ำพริกอ่องอกไก่ใส่ไข่หอมอร่อยแซ่บลงตัวเลย มาเตรียมวัตถุดิบด้วยกันเลยจ้าแม่ผึ้งจะใช้อกไก่300กรัมแล้วก็มะเขือเทศสดๆจ้า200กรัมไข่ไก่1ฟองนะหอมแดง 5-6 หัวแล้วก็พริกแกงสำเร็จนะจ๊ะ2ช้อนโต๊ะ ในการทำพริกแกงให้มีความหอมอร่อยเข้มข้นเพิ่มขึ้นแม่ผึ้งจะใส่หอมแดงนะจ๊ะลงไปเพิ่มแล้วก็ตำโขลกให้เข้ากัน นี่จะประมาณนี้ก็เรียบร้อยแล้วต่อมาเราก็จะมาผัดพริกแกงกันนะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนำกระเทียมจ่าลงไปเจียวให้หอมเลย ใส่พริกแกงลงไปผัดใช้ไฟเบาๆนะจ๊ะขั้นตอนนี้ ด้วยความเสียดายพริกแกงที่ติดอยู่ในครกก็ล้างครกเล็กน้อยจ้ะแล้วก็นำมาใส่เพิ่มเลย อย่าลืมนะจ๊ะขั้นตอนในการผัดพริกแกงต้องใช้ไฟเบาๆจ้ะพริกแกงจะได้สีสวยหอมอร่อย ต่อมาก็นำไก่สับจ้าใส่ลงไปเลย เมื่อผัดเข้ากันกลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ ต่อมาแม่ผึ้งก็จะใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ มะเขือเทศนะคะสามารถที่จะใช้เป็นลูกเล็กๆแบบนี้หรือว่าเป็นลูกใหญ่ๆนำมาหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้เครื่องทุกอย่างเนี่ยเข้ากันรสชาติจะได้กลมกล่อมหอมอร่อยลงตัวมากๆ ปรุงรสแบบง่ายๆบ้านๆก็จะมีน้ำตาลปี๊บ 1-2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำมะขามนะจ๊ะ1ช้อนโต๊ะ อันนี้เราก็จะปรุงรสแบบเบื้องต้นก่อนนะคะส่วนสุดท้ายเราก็ต้องชิมแล้วก็ปรับรสชาติตามที่ทุกท่านชอบเลย นี่จ้ะเราเคี่ยวไปจนน้ำเริ่มงวดแบบนี้นะคะมีน้ำขลุกขลิกเล็กน้อยเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า สูตรนี้แม่ผึ้งรับรองเลยค่ะว่าเราจะได้นะคะน้ำพริกอ่องที่มีความหอมอร่อยเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าน้ำพริกอ่องอกไก่แล้วก็ใส่ไข่ด้วยนะ ตักเสิร์ฟได้เลยทานพร้อมกับผักสดๆนะคะรับรองเลยจ้าว่าอร่อยเพลินมากๆ นี่จ้าน้ำพริกอ่องอกไก่ง่ายๆนะคะ เด้งๆ หอมอร่อยน่าทาน ทานเพลินๆ อร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยจ้ะเมนูนี้ อย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ รับชมเมนูอร่อยทุกๆวันเลยจ้า